มันใช้ใช้เข็มเป็นเข็มทู่
ตุกเดี๋ยวเข้าไปเลย
อืม
พี่นุกเนี่ยเป็นคุณหมอคุณหมอเดิมนะเป็นคุณหมอมาก่อนพี่นุกอ่ะ
อ่า ใช่ผู้ช่วยสัตวแพทย์ของเรา
อ่าเจาะเลือดได้นะให้ให้น้ำเกลือได้ใช่ไหม อ่าเดี๋ยวมีคลิปนะพี่นุกอ่ะยังไม่ได้ลงอ่า วันท่านไหนวันท่านไหนวันท่านไหนตีไปไทยที่โรงพยาบาลเนี่ย
พี่นุ้งมีประสบการณ์เพราะว่า อยู่โรงพยาบาลช้างนะคะก็เป็นผู้ช่วยสัตวแพทย์นะคะ
อืม ก็คือใช้วิธีการฝังแบบว่าใส่ไว้ในเข็มใช่ไหมแล้วก็ยิงเข้าไป
ค่ะคือมันไม่ใหญ่มันจะ
อือ
เล็กๆเท่าเมล็ดข้าวสารอืม
ต้องสแกนกับต้องนอกกันนะสแกนแล้วก็ ติ๊กเข้าไปตรงไหนของเราอันเดียวกันเดียว
อืม
สแกนก่อน
มันจะเหล็กมันเปลี่ยน
นี่อย่างหมอ
แต่ว่าเขาเดี๋ยวนี้เขาติดตั้งแต่เด็กแล้วเนาะอืมติดตั้งแต่เด็กละ
ซอบแก้งหมอกะ อืมก็คือได้เป็นเป็นเหมือนรหัสประจำตัว
กูไป
ใช
นะฮะตั้งแต่เด็กยาวมากนะรหัสอะวันนั้นที่สแกนอะ
่ หลายหลายเลขมากเลย
หลายเลข เอฟ ซี บอกว่า
สิบหกตุลาไม่ไหวที่ผ่านมา
เออจะเล่นยังไงดีเนี่ยกลับไม่ถูกเลย
เอ้ยแต่มีมี
น้ำหนักต่อไปนะกวานบอกว่าแปดสิบครับปัญหาน้ำหนักจ้างมันต้องถามอะไรวะเนี่ย
มันอยู่เพื่อนหน้าเพื่อน
น้ำหนักช้างหรือน้ำหนักควานแปดสิบ
อ่ะเหลือเวลากี่นาทีเอ่ย
อ่ะประมาณเจ็ดนาที
เจ็ดนาทีจะหยอดหรือยัง
นะเจ็ดนาทีเดี๋ยว เดี๋ยวทูรอหยอดตาก่อน
อ๋อรอคุณหมอ
โอเคไหมครับ
รอหยอดตาก่อนแล้วค่อยขึ้นบ้านปอ
อืม ไหนไหนแม่แม่ใบตองมาแล้วนั่นนั่นนั่นใบตองมาแล้ว
อ่า
มาแล้วมาแล้วพุ่นพุ่นพุ่น
ใบตองมาแล้ว
เห็นนะไม่ใบตองมันหู้เวลาปุ่นปุ่นหอใบตองปุ่นน่ะปุ่นน่ะใบตองของปุ่นน่ะ
ใบตองมาแล้ว นู่นนู่นนู่นตองมาแล้ว อ่ะนั่นตองกะลันมาแล้วดูดู
เออ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
จะอู้กะเฮาบ่สนใจใบตอง
อืม
โอ้
อ่า
อืม
สอบใส่
อ๋อ
นั่น
เออ
มานั่น
นั่น
โอดโอด
มี
เดี๋ยว
อ้าวลีโอมาแล้ว
มาแล้วปล่อยตัวแล้ว
มันไปแล้วบ่ฮะ
ใกล้ถึงเวลาปล่อยตัวละนะคะ
ขังแล้วบ่ มันขังแล้วบ่
เนี่ยเมื่อกี้ใบตองมายืดยองละกรรมแล้วนะ
อ่าใบตองมายุ่ยองเราไปละ ลีโอจะเอาอะไรครับ
อ่านบน
ฮะ
ห้ามแบบอืมห้ามมา
ไหน
อ่าน
คุณ
อ๋อ หันไปมีแต่กระเป๋า
เนี่ยอ่านเนี่ย โอ้ไปตีตีโฮมตีเนาะ
ไหน
นะอ่ะ
อ๋อนี่เหรอบาหารนะนี่บางอยู่
ตอนนี้ สองพันสี่ร้อย
นี่เนาะ
ท่านนะคะ
ถ้าเวลาไม่ใส่แว่นมานะห้ามถามตอน
เดี๋ยวเราจะมาดูเอ่อ คุณหมอหยอดตาของพ่อพลายก่อนเนาะก่อนขึ้นบ้านนะคะ
ใช่ ลีโอคุณหมอจะมาหรือยัง
น้ำหน้าหมอมากเลย
ลีโอบอกไม่แน่ใจแต่ตอนนี้
หมอปล่อยตัวเร็วมา
ลีโอกิน <laughs> กินอาหารก่อน
ลีโอเรียกแฟนคลับหน่อยเร็ว
อิ่มแล้ว
อ่ะอ้าว
โอ้โหห้องลีโอลีโอ
เขาเรียกลีโอทูบอกครับ เขาเรียกลีโอนะทู ทูอิจฉาลีโอเปล่า ลีโอกิน
โอดังอ่ะ
ลีโอกินขนม
สองวันนะคนดู
ลีโอก็มี เอฟ ซี เอฟ ซี ก็ฝากขนมมาให้ลีโอด้วยนะคะ
ยอ
อ่า
โดย
ลีโอกับมือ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 เป็นหมาของคุณหมอมามีนะคะต้องไปสอบถามเอาเองว่าคุณหมอมามีทำไมถึงตั้งชื่อว่ามือมืออาจจะเป็นแบบคล้องจองกับชื่อคุณหมอหรือเปล่า
เออที่มันรับอะ แล้วห้องมาตึ้งเดี๋ยว โอ้มันห้องสักโอ้โหเดี๋ยวแม่นสัก
เป็นลูกชายของคุณหมอมามีนะคะ
สองแสนบาท
กินอะไรจะเอาอะไรครับอีกแป๊บเดียวเดี๋ยวคุณหมอมา
อันนี้มันเป็นอาหารแมวเหมือนกะ
หมา
อาหารหมาสิ
อ้อกะ
มากระดา
เขาซื้อให้หมา
อ๋อเอาเหรอ
เขาซื้อให้หมา
ไม่มันเหมือนอาหารแมวที่บ้านไง
อ๋อเหรอแต่ทรงมันเหมือนกันนั่นแหละ
เออ อืมอืม
แต่ว่ามันจะเค็มๆเคยแอบชิมของแมวอืม
อ๋อเหรอ ไม่คืออาหารหมาพี่เคยเห็นมันจะเม็ดใหญ่กว่านี้ไม่ใช่เหรอ
มันแล้วแต่นี่ไหมเขาเรียกอะไรคะมันเขาจะมีช่วงอายุของเขาอยู่อะค่ะอืม
เหรอ อ๋อ เออใครปิกบ้านแล้วแหละฟังเตือนเดี๋ยวก่อน
อืม
เดี๋ยวยอตาก่อนแล้วก็ปิก
นกผู้หาหมอนี้เหรอนกคืออะไร
นะ
เดี๋ยวรอก่อนนะคะทูรอแป๊บหนึ่งอ่าทูบอกว่าพลังเสียงแปดหลอดนะคะ
อืม
<laughs> เดี๋ยวจะได้ไปประกวดร้องเพลง
ใช่ ยี่เป่งนี้นะทุกจะร้องเพลงอะไรเอ่ย
<laughs>
วันเพ็ญเดือนสิบสอง
น้ำ ขนองไหม
<laughs> ไม่ใช่น้ำจะน้ำน้ำก็นองนะน้ำคะนองนะ
อ่า น้ำขนองน้ำก็นองน้ำไม่รู้เหมือนกันร้องก็ไม่ถูกเลย
น้ำก็นองไม่ใช่ไหมใช่ไหมลืมไปแล้วว่ะเพลงสมัยละออน
ไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ยฮะ ห้องเพลงกันดิ
เฮ้ย
ฉีดยาให้ฉัน
อืม
ตายไปเถอะหมอ
เออ
<laughs> เพลงของใครอ่ะ
มีเคยได้ยินอยู่เพลงลูกทุ่งอ่ะที่เมื่อก่อนเขาร้องอ่ะแบบอารมณ์แบบอกหักเลยแบบบอกหมอว่าฉีดยาให้ฉันตายไปเถอะหมอ
โอ้เกิดประทันเนี่ย
นี่คือคำขอร้องของคนไข้
นั่นฟัง
เออเดี๋ยวส่งเดี๋ยวส่งนี่ไงตอนแรกจะให้เป็นหางเครื่องไม่เอาอยากเป็นนักร้องแทนละ
ฮะใครเป็นห้องแต่แหละไม่อยากเป็น
เออ
ไม่อยากเป็นหางเครื่องนั่นแหละ
ไก่จ๋าดีกว่า
ฮะ
เอาไก่จ๋าดีกว่า
ตัวห้องไก่ใส่ดีพีห้องแก้วปิ้งไก่ <laughs> ห้องแข่งกัน
ขอไก่อบฟางได้ไหม นี่คุณหมอเหี่ยวบอกว่าคิดถึงสสร
ไหนอ่ะเหรอ
นี่ไงใช่นี่ไง
อ่ะคุณหมอไม่คิดถึงกันเลยเหรอ
ไม่
ไม่เหรอ
อันนี้เป็นยาตอบแทนทำไม
ไม่ เอาก็เขาคิดว่าคุณหมอจะต้องเป็นต้องตอบแบบนั้นหรือเปล่า
ฮะ คุณหมอขจรพัฒน์ คุณหมอขจรพัฒน์ไม่มาแต่ก็มาแบบวนเวียนอยู่ในไลฟ์นะนะ
เออมาแอบส่องดูเรา
มาแอบส่องดูเหรอไม่คิดถึงกันเลยเหรอไม่มานั่งคุยกันเลยนะไก่อบฟางเนี่ยตั้งแต่ฝั่งกักโรคกันนะ
คิดถึง
มันเกินนะมันเกินไหน
เกิดหมอเยียวกันแล้วไหน
นี่ก็เขาพูดถึงไก่ไก่จ๋าอยู่ ระวังร้องเพลงไก่จ๋า
มาเลยอะ
อืม อ่ะเดี๋ยวเตรียมตัวนะคะส่งพ่อพลายกลับขึ้นบ้านท่านใดที่อยากจะมาเยี่ยมพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์หรือมูทูนะคะก็มาบริเวณจุดโชว์ตัวนะคะสองโมงถึงสี่โมงแต่ถ้าวันไหนที่ติดภารกิจนะอย่างเช่นไม่สะดวกมาโชว์ตัวอาจจะมีเรื่องของการรักษาเนาะก็จะมีการแจ้งการประชาสัมพันธ์ให้ทราบล่วงหน้าประมาณหนึ่งวินาทีนะ
ค่ะ
ถอยหลังอัตโนมัติ
แน
รู้แอ่บถอยหลังเองด้วยอ่ะรู้อ่ะรู้เวลา
เออหูตัวละ อืม
ได้ยินเสียงโซ่กุ้งกิ้งกุ้ง
จะปิ๊ก
ยังไม่ได้สั่งเลยนะ
จะปิ้งละกะ ฮะทูจะปิ้งอะไรกันครับ
คุณหันหน้าบนไทยหกก่อน
ไม่แลดูแลดูลีโออยู่
นี่เลขนี่เลข
ฮะ รู้เวลาถอยหลังเองด้วย อ่ะ คุณหมอมาแล้วเดี๋ยวเราจะหยอดตานะคะคุณหมอจะหยอดตาให้
อ่าอ่า
เมื่อวานหมอตกสะพานท่าไหน
ศักดิ์สุรินทร์นะคะ
<laughs>
ฮะ
หมอตกสะพานท่าไหนตะวะ
อ๋อเลยแปลงไม่เลยแหละ
อ๋อ
อ๋อ ถ้าหมอแบบบาตกนี่คือมันได้แปลงบาได้ไม่หรอ
<laughs> ไม่
อาจจะเป็นเท้าก็ได้นะติ
<laughs> อ๋อที่
หมอพัวเออหมอหมอพัวป่ะสะพานพัว
ที่หมอเดินแบบว่าไม่ค่อยจะนี่พอหมอตกสะพาน
สะพานพัว
อ๋อนี่วันหลังอะอย่าตก
โอ้ยไม่เห็นตั้งแต่วันนั้นแล้วว่ามันมันพัวตั้งแต่วันห้าแล้วบอกแล้วว่ามีใครแปลงคือ
หมอมามีวันหลังพกน้ำมันมานะจะได้ทอดสะพานทอดให้ใครก่อน <laughs> อ่ะกำลังหยอดตานะคะนี่อันนี้คือคุณหมอมามีเป็นคุณแม่ของน้องมือมือนะคะเดี๋ยวถามให้ว่าทำไมถึงตั้งชื่อมือมือแต่ตอนนี้ลีโอเธอไปคุยทรายของเขา
อ่าหยอดตาแล้วนะคะ
โอมานี่มา
แปลว่ามีความสุข
มือมือแปลว่ามีความสุข
เป็นภาษากะเหรี่ยง
อ๋อเหรอเอออันนี้แล้วก็พี่นุกรู้ก็ไม่บอกอ่ะเขาถามตั้งแต่หลายนาทีที่แล้วนะอึ๊บคุณหมอหยอดตาให้นะคะ
ค่ะ อยากไปดูใกล้ๆนะคะ
ก็ให้นอน
แต่จะเป็นการเข้าไปในพื้นที่รักษาเนาะ
อืมถ้าถ้าสมมุติว่าท่านไหนที่มาเจอเนาะมาเจอพ่อพลายกำลังยืนโรงรักษาก็ดีหรือว่ากำลังรักษาเนี่ยก็ดีก็ดูเงียบๆนะเพราะว่าถ้าส่งเสียงเดี๋ยวอาจสมาธิอาจจะเสียได้นะคะจะตกใจได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็อยู่ตรงบริเวณที่ทางโรงพยาบาลเขาจัดให้นะคะ คือจะมีเส้นสีแดง
ใช่ ไม่เข้า อ่าไม่เข้าใกล้มากเกินไป
ขีดอยู่ไม่เข้าใกล้ไม่เข้าใกล้เกินกว่าเส้นที่ทางโรงพยาบาลเขากำหนดเนาะเพื่อเป็นการไม่ไม่เป็นการรบกวนการรักษานะคะ
อืม ใช่ค่ะไม่ไม่ส่งเสียงดังมากเกินไปนะมาแหมรอละสี่โมง
ใช่ งั้นนำมายืดพอละ
มาใบตองเออ
อ่า จะกลับบ้านแล้ว บ๊ายบายนะคะ
อ่าเตรียมตัวกลับบ้านส่งพ่อพลายกลับบ้านกันนะคะนะวันนี้พี่นุกนะคะ
ไม่ อืม อุ๊ย อะไรกัดอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
พี่นุกพี่โอ๊ตนะคะพี่ปลิวพักผ่อนสองวันนะคะ
ก็คือไปอะไรเอ่ยไปซักผ้า
ชุดหมอสีสวย หมอเหี่ยวบอกว่าชุดหมอมามีสีสวยชุดสีเปลือกมังคุดอ้าวออกออกประชุมอ่ะเดินกลับนะคะก็จะสังเกตว่าเขาอาจจะมีความชินที่เขาเดินแบบนี้อ่าเดี๋ยวเราก็จะมีการอ่าให้เขาทำกายภาพนะคะอ่าส่งช้างด้วย
ค่ะ ก็วันนี้ต้องขอบคุณนะคะ ทุกท่านนะคะ
ค่ะขอบคุณสำหรับน้ำจิตน้ำใจที่ส่งมานะคะก็ได้มีการอ่าเอ่ยขอบคุณกันไปแล้วนะคะแล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณ
ค่ะ ค่ะ
สองพันแปดร้อย ท่านที่อยู่กับเราตรงนี้นะคะวันนี้แอดนาเดียแอดหญิงฐานนะคะก็
ค่ะ พี่โอ๊ตไม่จับหางเหรอ
ก็จับหางเปล่า
ปี้บะจับบะบะกำหางอะ
ถือหางไหม
บะกำ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยถือหางกันแล้ว
เออ
นี่
นะขึ้นไปแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เอฟ ซี ที่มาอยู่รอก็รอส่งจนรับสายตาเลยนะเหมือนเราก็นั่งรอส่งนะคะ
อ่า ลีโอก็ไปส่งด้วย
อืม
ลีโอก็ไปนี่
อ่า ขึ้นไปแล้วนะคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามกันใน